ทุกคนจำได้บ่โอ้ย
กับดึกดึกดื่นดื่น
ครับสนุกดี ทุกคนจำได้บ่ผมตอนนี้ผมเป็นรุ่นพี่แล้วก็มันจะมีกิจกรรมกับรุ่นน้องเมื่อวานมีกิจกรรม วิ่งข้างนอก
เฮ้ยหนาวจะตาย
แล้วเพราะว่า ในกลุ่มใช่ไหม มันจะมีบอส
หัวหน้า
มันจะมีหัวหน้า8คน
หัวหน้า
หัวหน้า 8คน
เออ เออ
แล้วก็แบ่งออก2 2 2 2ก็4คนได้4กลุ่ม
สี่กลุ่ม
ที่อยู่ตรงนู้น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  แล้วก็ เขาไม่บอกว่าอยู่ที่ไหน
หมายถึงไปซ่อนน่ะเหรอ
ครับ
อย่ามาใส่
ย่อแต่ว่าเขาส่งสน
เออ
เลียทรอนมา
อืม
เหมือนสน ถ้าสอบอันนี้อยากผ่านไปตรงนี้เพราะว่าเธอจะได้อ่านมันจะแบบนี้มาก็ทุกคนต้องรู้มันเป็นร้านหนังสือ
อ๋อ
เข้าใจไหม
อืมอืม
ทีมของผมชนะทุกคน
ชนะอีกแล้ว
เพราะว่าชนะสองอย่างส่วนดีที่สุดเพราะว่าถ้าเขาตรงนี้ใช่ไหม
อืม
มันจะมีส่วนกิจกรรมตรงนู้น
อืม
ทีมของผมมันดีที่สุดแล้วก็เร็วที่สุด
เหรอ
อือฮึ
อืม
ก็ได้ของขวัญ
ได้ของขวัญ
ครับ
อืมได้อะไรอ่ะ
ก็ตอนนี้จะรีวิว
เออได้ทุกคนหรือเปล่าในทีมอ่ะ
ยับทุกคนในทีมไหน
อ๋อจะรีวิวเหรอ
โอเค ครับหนึ่ง
อะไร <laughs> Apotek เหรอ
ครับขวดน้ำ
อันนี้เป็น ไอ้นี่ที่เขาเรียน Apotek โปรแกรม
ครับ
เป็นร้านขายยา อ๋อ
ตีว่าเพราะว่าของผมมันหาย
เหรอ
มาดู
เดี๋ยวก็หายอีก
มันสวยดี
อืม
แล้วก็ได้
น่ารัก
สบู่แล้ว
เอาออกมาก่อนเดี๋ยวค่อยพูด
เอ้ย สบู่แล้ว
เหลว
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 ครับ
พูดก่อน
เหลว
อืมสบู่เหลว เป็นของร้านขายยาเหมือนกันเหรอเออ
ครับ โอ้
อะไรอะวิตามิน
สี
ซี
ที่ใช้น้ำทุกคน
ของแม่
ครับ
เออ
ขนม ลูกอม
เออ
ขนมลูกอม
เออ
ครับ โอ้ cleanser
Cleanser
ครับ มีหนึ่ง
<laughs> วางใกล้ๆกันวันนี้ เออ คือได้หลายแท้
สอง cleanser
Cleanser สอง cleanser เหรอ
ครับ
เออ
moisturizer
Moisturizer เออเขา อันนี้มาจากร้านขายยาหมดเหรอทุกคนเนี่ย
อืม
จะมีขายที่ร้านขายยา
Night cream
Night cream โอ้ อ้าวทำไมเยอะ
อันนี้ก็ night cream
ได้สอง
ครับ แล้วก็ โอ้ ครีมมือ
อ่า
รู้ทุกคน
<laughs> ครีมทามืออ่ะ
ดู
โอ้โหนี่เหรอได้ของขวัญผู้ชนะ
ดีมากรู้
มาจาก Apotek ทั้งนั้นเลยเออมาจากร้านขายยามาจาก
เหรอ
Apotek โปรแกรมเออ อ๋อเลิกค่ำไหมนี่
ในอันนี้เหรอค่ะมองเพราะว่าวันนี้ไม่มีกิจกรรม
ไม่มีจบแล้วกิจกรรม
มี ไม่ พรุ่งนี้มีกิจกรรม
วันอาทิตย์วันเสาร์
วันเสาร์ แล้วก็ อาทิตย์หน้า
ก็มีอีก
ครับแล้วก็จบ มันจบ วันอาทิตย์ นี่อยู่นี่แล้ว
เสาร์หน้า
วันเสาร์วันเสาร์วันเสาร์หน้าจบ
เออวันเสาร์หน้าจบกิจกรรม
แต่มันยังมีกิจกรรม
กับรุ่นน้อง
ครับ แล้วก็จะไม่พูดจะยังไม่พูดแต่ว่าคิดว่าทีมของผมจะชนะ
จะชนะอีก
คิดว่า
อ๋อ เออ
เพราะว่า
ไป
ทีมของผมมันชนะทุกอย่างมีแค่หนึ่งทีมยังไม่ชนะ
อะไรอ่ะ
แต่ว่าเมื่อวาน
ของเมื่อวาน
ในอันนี้ชนะเมื่อวาน
วานซืน
ครับ
อืม
คิดว่าจะเดี๋ยวผมคิดว่าจะชนะ
อืม
แล้วก็จะได้อันนี้ทุกคน
เหรอ
แต่ว่าได้แค่หนึ่งไม่ได้เดี๋ยว
เหรอ โอเคเออ จะเก็บเหรอ ก็เอาไปใช้ในห้องน้ำ
ได้ ห่อข้าว มีข้าวกับไข่
เอากับไอ้ไก่ตะเกียบเขาเรียกไก่ตะเกียบ ใช่ อันนี้ถ้าเลิกเร็วก็ไม่ต้องเอาอะไรไปกินนะ
เลิกแล้ว
ขนม ขนมเอาไหม
ไหนดูเรามา
เออ
เลิกแล้ว
เออ
แล้วเรา5 โมงเนาะ
ไป เลิก5 โมงก็จะรอกินข้าว เออถ้าสายก็ต้องบอกนะ ไปฮะแด